หมาเลย
อันนี้เนี่ยพ่อเขาถ่ายเนี่ย
ไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอ
อ่ะ
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้
แหมเนี่ยไอหมูตุ๋นมาก็จะดีเนาะ หมูอะไรนะ หมูตุ๋น หมูตุ๋นเหรอ
หนูชอบกินหมูตุ๋นพอดีเลยอ่ะ
สงสัย ตอนแพ้ท้องกิน
หนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเล็ก
หมูตูมไม่ใช่หมูตุ๋น
หมูตุ๋มหมูตุ๋มเหรอ
อ้าวเหรอ
ตูมสระอู
สระกูหมูตุ๋ม แล้วนี่มันไปโรงเรียนแล้วสิเนี่ย โอ้นี่ตายหาแล้วบันทึกเปล่าเนี่ยบันทึกเสียงด้วยป่ะนะ
บันทึก
อุ้ยตายแล้ว
หายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาไปลง YouTube แล้วอัดเป็นเพลงเข้าไป
เหรอ
พ่อแกทำเก่งนะเรายังทำไม่เป็นเลย
ไม่
ทำท่าที่ทำท่า
ไป เปิดบัญชี YouTube ไว้ไงแล้วมันก็มีเราถ่ายวิดีโอเนี่ย
อ๋อเหรอ
เหรอ
แล้วเราก็โหลดเข้าไปมันจะไปได้ทั่วโลกเลยดูได้ทั่วโลก
เหรอ
หายแล้วลงทั่วโลก
เอาที่นี่
มีคนไปกดไลค์มั้ง
ทำท่า
นี่
เก๊กท่า
มันจะเข้าไปอยู่ YouTube
ใส่แว่นมั่ง ใส่แว่นเหรอ
อย่างนี้ก็อัพลง Facebook ได้สิเนี่ย
ได้
เอ๊ะเดี๋ยวใส่แว่นไม่ได้
ความจริงแล้วหนูก็มีพัดแว่นนะเนี่ยทำไมเราไม่เอา